ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome back to my Jam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกลับมาแบบว่าพูดภาษาไทยเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าตอนนี้บอกตรงๆว่าเจ้าของช่องก็ยังงงงวยว่า เอ๊ะ เราจะไปทางไหนดี เราจะจับทางไหนดี เราจะพูดภาษาไทยหรือเราจะพูดภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนคนไหนนะคะที่อยากให้พูดภาษาไทยนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะ บอกหน่อยนะคะ เพราะว่า I need your help มากๆ อยากจะให้ทุกคนช่วยแจมแบบว่าไกด์ไปทางที่ถูกต้องนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ Hello December นะคะธันวาคมแล้วเดือนสุดท้ายของปีแล้ว เราเดินทางมาไกลมากๆ ใครที่ปีนี้ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนแจมนะคะ บอกเลยว่าอดทนค่ะ เหลืออีกหนึ่งเดือน แล้วหวังว่าปีหน้ามันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราเนาะ ก็วันนี้นะคะเป็นวัน rest day แจมก็จะออกไปทาน breakfast ข้างนอกนะคะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยแจมอยากแนะนำมากๆใครที่มาเชียงใหม่นะคะ หรือใครที่อยู่เชียงใหม่นะคะ แนะนำให้ลองมาทานที่นี่เป็นแบบ random place มากๆ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนะคะ คือเอ่อตัดสินใจแบบ ฉันอยากจะไปกินข้าวไปกินอาหารเช้านอกบ้านบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เลยลองหาที่อาหารเช้าแถวแถวบ้านนะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้าน แต่ปรากฏว่ามันอร่อยมากๆทุกคน ก็เลยวันนี้จะไปซ้ำอีกนะคะ ก็เลยมา vlog นะคะ พาเพื่อนๆนะไปกินอาหารเช้ากับแจมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันที่เหลือของแจมแจมทำอะไรบ้างค่ะ ไปค่ะ
Sometimes I want to.
In the army. Right over and Blades of Glory, Adam McKay, like.
Maybe we should find
จัดร้านเตรียมต้อนรับลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินข้าวเช้าสักที เพราะว่าตอนนี้หิวมากนะคะ ก็วันนี้นะคะที่แน่ๆ ถ้าเอ่อหลังจากทานข้าวเช้าเสร็จเนี่ย แจมก็จะเตรียมรับลูกค้านะคะ อยู่เอ่อต่อขนตาลูกค้าตอนบ่ายสองนะคะ แล้วก็จะไปงานโรงเรียนหลานนะคะ ตอนเย็นเนาะก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะ จริงๆอ่ะจำอยากหาร้านทำเล็บมาก นี้ก็คือแบบเล็บคือไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก็บังเอิญว่า ร้านทำเล็บใกล้บ้านน่ะเขาไม่ค่อยเปิดร้านนะคะ ซึ่งแจมอยากจะไปอุดหนุนเขามาก อยากจะไปลองทำมาก เพราะว่าถ้าเขาทำดีอ่ะเดินไปแบบสามนาทีมันก็ถึงมันก็เลยรู้สึกว่าอยากลองนะคะ แต่เวลาจำเดินไปเช็คทีไรอ่ะร้านเขาไม่เปิดทุกทีเนาะก็เอาล่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้านะคะ เดี๋ยวแจมจะลงชื่อร้านไว้ ชื่อร้านอะไรแล้วก็อยู่ตรงไหนนะคะ เพราะตอนนี้จำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทุกอยากให้ทุกคนไปลองจริงๆ ร้านนี้อร่อยมาก แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะก็กลับมาถึงบ้านแล้วเมื่อกี้ก็เผลอทำงานเพลินนะคะจนลืมว่า เอ๊ะ วันนี้เราถ่าย vlog นี่นะ อย่างที่บอกไปเนาะจะมีลูกค้าตอนบ่ายสองโมงนะคะ วันนี้คือโชคดีหน่อย เปิดรับแค่คนเดียว เพราะว่าตอนเย็นต้องไปงานโรงเรียนหลานนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบห้าแล้ว เวลาว่างนิดนึงจะมาทำงานนิดหน่อยนะคะตอนนี้จำกำลังนั่งปรับปรุง ไลน์ Official นะคะ ก็คือ ไลน์ ที่เอาไว้ตอบเอ่อลูกค้าเวลาลูกค้าทักมาจองคิวต่อขนตานะคะ ก็อยากจะปรับปรุงทำให้มันแบบดู professional ขึ้น ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่ามันก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่ได้แบบ professional อะไรอย่างนี้เนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวแจมขอนั่งทำงานก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีตอน ไหนไม่รู้ เดี๋ยวขอทำงานก่อนค่ะ ต่อขนตาให้ลูกค้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนใช้เวลาไปก็ประมาณเกือบจะสองชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเนาะเพราะว่าเป็นการต่อแบบ mega volume นะคะ ก็คือการจับช่อแล้วก็แบบจับให้มันหนาๆแล้วก็ต้องใส่ให้ทุกเส้นให้เต็มให้ปังนะคะ จะขึ้นวิดีโอไว้ข้างๆนี้แล้วกันเผื่อใครมาเชียงใหม่หรือว่าอยู่เชียงใหม่สนใจมาต่อขนตากับแจมนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยเนาะเดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพรีวิว แล้วก็รายละเอียดการเอ่อ add ไลน์สอบถามจองคิวไว้ให้นะคะ ปกติแจมต่อขนตาเสร็จนะแจมก็จะเอ่อนั่งแต่งรูปก่อนเพลินๆนะคะ แต่งรูปที่ถ่ายเอ่อลูกค้าไปเนาะแต่บางทีก็อยากจะแบบเอ่อเก็บของเลยนะคะ เพราะว่า เออแจมเปิดร้านต่อขนตาที่บ้านเนาะเวลาต่อเสร็จถ้าไม่มีคิวแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แจมก็จะเก็บของเข้าที่นะคะ เพื่อไม่ให้บ้านมันรกนะ เพราะว่าเอ่อเตียงต่อขนตาเนี่ยค่อนข้างที่จะกินพื้นที่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บของเข้าที่กันดีกว่า แล้วก็ขอ นั่นแหละ เก็บของก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าได้พูดแล้วมันแบบ มันจะพูดยาวมากๆเลย โอเค ไปเก็บของกันค่ะ โอเค ทุกคนหลังจากที่แจมบอกทุกคนไปว่าแจมจะไปเก็บเตียงเก็บข้าวของเข้าที่ใช่ไหมคะ ก็เกิดเหตุเลย เพราะว่าเก็บเตียงเสร็จปุ๊บนะ ก็มีลูกค้าทักมาจองเลยค่ะ เราก็เลยแบบรับทันทีแล้วก็ต้องกลับไปกางเตียงใหม่ ทุกคนเคยเป็นไหมเวลาเราแบบเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเรากำลังกินข้าวอยู่อะไรเงี้ย เรามักจะมีลูกค้าเข้ามาแบบแบบงงๆแบบเอ๊ะอะไรอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือเราก็เลยรับไปเนาะเพราะว่า งานก็ต้องทำหลานก็ต้องเลี้ยงอะไรประมาณนี้สโลแกนนี้คือใช้ได้นะคะ เหนื่อยมากๆแต่สนุกมากๆ คือจำชอบเวลาตัวเองแบบยุ่งมากๆ โดยที่แบบไม่มีเวลาไปคิดอย่างอื่นเนาะ โดยเฉพาะเวลาเรายุ่งแล้วเราได้เงินเนี่ยคือเราแบบ happy นะคะนี้นะคะจำก็ได้ขับรถมาถึงโรงเรียนหลานแล้ว แต่จริงๆอะจากบ้านแจมเอ่อมาโรงเรียนหลานอะมันไม่ได้ไกลนะคะ แต่ก็มาสายนั่นแหละ เพราะว่าการแสดงเขาเริ่มแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้รู้สึกผิดหรอกเพราะว่าหลานเราอะอยู่ม ห้าแล้วนะ เขาก็จะเป็นคนเอ่อ เตรียมอุปกรณ์การแสดงแบบฉากนู่นนี่นั่นนะคะ เหมือนเป็นแบบสตาฟนะคะ ก็คือไม่ได้แสดงอะไร แต่เราก็อยากมาดูเอ่อฝีมือหลานทำนะคะ หลานที่เอ่อที่หลานประดิษฐ์นั่นแหละที่หลานกับเพื่อนช่วยกันอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มารอรับเขากลับบ้านนะคะ ตอนนี้คือหิวมากๆ ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินนะคะ เอ้ย คือทุกคนแบบวันนี้เป็นวันที่บังเอิญสุดๆอะเราอะคิดว่าเออ เดี๋ยวเรามา vlog มาถ่ายคลิปมันก็คงเป็นวันเอ่อที่แบบน่าเบื่อแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์เอ่อมีลูกค้าจองคิวมาแค่หนึ่งคนอะไรเงี้ย แต่เราก็อยากถ่ายเพื่อความ real ให้ทุกคนดูนะคะว่า rest day ของแจมวันพักของแจมเนี่ยแจมทำอะไรบ้างแต่จริงๆอะ ก็รู้กันอยู่เนาะว่าจริงๆทุกวันแต่ละวันของทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างวันนี้ก็คือบังเอิญว่ามันยุ่ง แล้วมันก็บังเอิญเป็นวันเดียวที่เราตัดสินใจถ่าย vlog นะคะ แล้วเราก็ต้องแบบทั้งถ่าย vlog ถ่ายคลิปทำงานนู่นนี่นั่นเนาะ แต่แจมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่แจมเอ่อทำขนตาให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ลูกค้ารู้สึกแบบ กระอักกระอ่วนแบบอะไรแบบไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็อยากให้พื้นที่ของลูกค้าด้วยเนาะ แต่แจมก็จะขึ้นผลงานไว้ให้เหมือนเดิมอย่างที่บอกไปไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าบอกไปหรือยัง เออนั่นแหละ ถ้ายังไม่บอกก็เดี๋ยวจะมาบอกนะคะ แต่ถ้าบอกไปแล้วก็ไปดูที่บอกไปเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอลงไปดูนะคะว่าที่โรงเรียนหลานเนี่ยมีอะไรกินบ้างนะคะ แล้วก็ไปดูโชว์เล็กน้อยนะคะ อาจจะถ่ายมาให้ดูกระจุ๋มกระ จิ๋มเนาะ พูดได้ไหมอะคำนี้ ก็ นั่นแหละไปกินข้าวกันเถอะค่ะ สาธุขอให้มีของกินเนอะไป
ชีวิตเพื่อทำหน้าที่ให้เราหมด ห้า ไอ อี พี มาพร้อมกับคุณครูปวีนุชเที่ยงสันเทียและคุณครูชุติยพัฒน์เขตธนาชัยโรจน์ค่ะมากจริงๆนะคะกว่าจะมีละครออกมาได้แต่ละนะคะทีมเสียงนะคะ
เพิ่งถึงบ้านนะคะทุกคนขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็เลยจะมาขอปิดคลิปไว้ณตรงนี้เลยนะคะ ไปส่งหลานมานะคะ แวะซื้อเบอร์เกอร์คิงก็พี่สาวบังเอิญกลับมาถึงวันนี้พอดีนะคะ กลับมาจากกรุงเทพเนาะกินอาหารเย็นกันที่บ้านพี่สาวนะคะ ก็กินเบอร์เกอร์คิงนั่นแหละ แล้วก็นั่งเม้าท์มอยกัน คือไม่อยากถ่ายแต่เป็นคนที่ต่อให้เราอยากเป็นยูทูบเบอร์ยังไง แต่เวลาเราอยู่กับครอบครัวเราไม่ค่อยอยากถ่าย เราอยากให้แบบ เราอยากอยู่กับปัจจุบัน เราอยากแบบ อืม คือเราไม่ได้อยากมาแบบจับกล้องตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ก็ ก็เราก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นกันเนาะทุกคน แต่ก็อาจจะมีสักวันวันไหนที่เราออกไปเที่ยวไปทริปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมาถ่ายให้ดูเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือแจมอยากให้ครอบครัวเนี่ยเป็น private เนาะ หมดไปแล้วค่ะหนึ่งวันกับแจมนะคะ พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็จะไปเริ่มออกกำลังกายเข้าโปรแกรมเหมือนเดิม ยังไงก็ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้แจมด้วยนะคะ ส่วนใครมีไอเดียดีๆ มีไอเดียเด็ดๆ อยากให้ทำนู่นนี่นั่นนะคะ พิมพ์คอมเมนต์บอกช่วยเป็นไกด์นำทางให้หน่อยนะคะ แล้วถ้าอันไหนที่แจมเห็นว่า เฮ้ย เออ มันได้นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาทำให้ดูนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่เพื่อนๆได้ดูวิดีโอนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีคืนที่ดีของเพื่อนๆทุกคนแล้วกันค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย